มาทวนคำถามอีกว่ามีการสอนธรรมแบบปัญญาวิมุตติคือฟังธรรมอย่างเดียวก็เข้าใจรู้แจ้งได้โดยไม่ต้องปฏิบัติธรรม อันนี้ไม่จริงนะ การฟังธรรมนี่ก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าถ้าเราน้อมสติเข้ามาไว้ภายในเราเข้าถึงจิตแล้วเราจะมีพบความสงบในจิตแล้วเจอสมาธิธรรมชาติบ้างแล้วเนี่ย ก็นี้เวลาเราฟังเนี่ยเราก็น้อมเอาสติไว้รอฟังอยู่ที่หูหรือว่าที่จิตของเราให้เสียงมากระทบหูแล้วก็เข้ามาสู่จิต เพียงแต่เราน้อมทำตามกระแสธรรมที่เขาครูบาอาจารย์หรือพระพุทธเจ้าสั่งสอนกันนั่นแหละ พอถึงจุดจุดหนึ่ง นะพอถึงเห็นพระไตรลักษณ์เกิดขึ้นถ้าไปแบบแนวเจโตก็ไปสมาธิให้ถึงที่สุดเลยน้อมใจถึงที่สุด นะถ้ามีวาสนานะแล้วก็ยกจิตสู่พระไตรลักษณ์นั้นมรรครวมตัวมหาร แต่ถ้าเป็นปัญญาวิมุตติเนี่ยมันจะเป็นพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์แล้วก็เอาพระไตรลักษณ์เนี่ยดูใจเต้นเนี่ยแน่นเครียดลงแล้ววับวับวับ กระทบ ในทรวงอกแล้วออกหัวคิ้วเนี่ยเป็นอารมณ์เนี่ยปุ๊บแล้วก็จนกระทั่งมรรครวมตัวประหาร นะพอได้สมาธิถึงนะโดยอาศัยพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ เพราะนั้นการวิมุตติเนี่ยวิมุตติถึงที่มันมีสุตตมยปัญญาเนี่ยเราปล่อยสติปล่อยใจตามมันก็ได้อำนาจของสมาธิแล้วก็เราก็มีความพินิจด้วยเราก็ได้ปัญญาจากไอ้สิ่งเหล่านั้น ความพินิจไม่มีกับคนไร้ปัญญาปัญญาไม่มีกับผู้ไม่พินิจ ถ้าเราพินิจแล้วปัญญาเราก็เกิด ปัญญาย่อมปกครองบุรุษนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย หรือจินตามยปัญญา เราก็ดูไปแล้วก็พิจารณาไปดูใจเต้นพิจารณาไปเอ๊ะอันนี้ใจเต้นชัดใจเต้นไม่ชัด นะเอ๊ะทำอย่างนี้แล้วมันง่วงแล้วเราจะเอาชนะความง่วงได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะเราก็ค่อยๆต้องต้องปฏิบัติแล้วเราก็พิจารณาเราต้องคิด แต่ถ้าเป็นปัญญาทางโลกแล้วเนี่ยนอกจากเราจะฟังแล้ววิชาการทางโลกฟังครูบาอาจารย์แล้วเนี่ย เราจะต้องลงมือกระทำด้วย ถ้าเราฟังอย่างเดียวเนี่ยมันเหมือนจะรู้แต่ที่แท้มันไม่ได้รู้แจ้งรู้อะไรแต่ไม่อะไรหรอก รู้ว่าไฟฟ้านี่เกิดขึ้นอย่างไรทำยังไงถึงให้เกิดไฟฟ้าทำไมถึงฟ้าแลบฟ้าร้อง นะเราจะทำซาลาเปาอย่างไงใช้สูตรไหนบางทีเนี่ยเรารู้สูตรซาลาเปาเขาบอกมาเนี่ย ทำยังไงก็ไม่ได้ มันต้องฝึกทำอย่างเงี้ยแล้วก็ดูข้อบกพร่องเขาเรียกว่าเราต้องพินิจมันจะได้เกิดปัญญาเออทำอย่างนี้มันแข็งไปทำอย่างนี้ไม่ฟูทำอย่างนี้อะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะ จนกระทั่ง เราเอาตรงนี้ไฟแรงไปเอาจนกระทั่งเราเห็นเหตุการณ์ทำได้สักครั้งแล้วก็พิจารณาพิจารณาดูเอ๊ะทำไมมันไอ้ตรงนี้มันดีตรงนี้มันไม่ดีแล้วเราก็เลือกเลือก เลือกดู อันนี้เหมือนกันเนี่ยสุจามยปัญญาเราเกิดจากการฟังฟังอย่างเดียวถ้าไม่ปฏิบัติ ถ้าฟังภายนอกเนี่ยพวก พวกเรียนปริยัติธรรมพวกเรียนอภิธรรมก็บรรลุไว้หมดแล้วสิไม่งั้นก็ขนาดจบด็อกตรงด็อกเตอร์จับจบเรียนก้าก็ไม่ต้องศึกหาลาเพศแล้ว นะเราเรียนรู้หมดแต่ครั้นี้ยังละกิเลสไม่ได้แค่นั้นแหละอะไรๆก็รู้หมด รู้จำ มันไม่ใช่รู้จริงแล้วก็ไม่ใช่รู้แจ้ง เป็นสุตตมยปัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาได้แล้วฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วได้บรรลุเลยเนี่ยเนื่องจากอินทรีย์บารมีทางสมาธิกับปัญญาทางโลกิยะนี่เขาสูงแล้ว นะจนจนถึงที่สุดทุกข์แล้วแล้วจนกระทั่งมาเจอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเขี่ยนิดเดียวเขี่ยขี้ผงในตาออกแค่นั้นแหละหลุดพรวเลย อ่าไอ้พวกบัวจะพ้นพ้นน้ำอ่ะบัวพ้นน้ำเนี่ยมันถึงไงมันก็ต้องบาน นะเพราะฉะนั้นได้ยินได้ฟังเพียงนิดเดียวขณะพระสารีบุตรว่าเจอพระอัสสชิเนี่ยเดินบิณฑบาตใน อยู่ตามหมู่บ้าน ในในเมือง พระสารีบุตรเกิดศรัทธาก็เข้าไปถามว่า ท่านมีคุณธรรมยังไงหรือใครเป็นครูบาอาจารย์ของท่านพระอัสสชิก็บอกว่าเรา นะ ก็มีพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ นะ ข้าพเจ้าก็บวชใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พระครูครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าสอนก็คือ ธรรมเราได้เกิดแต่เหตุตถาคตเจ้าแสดงเหตุของธรรมนั้นและความดับไปแห่งธรรมนั้นเห็นว่าพระสารีบุตรมีความจิตใจจดจ่อที่จะแสวงหา นะคุณธรรมอยู่แล้วกับพระโมคคัลลาพระสารีบุตรไปเจอก็เลยถามถามเลยได้บรรลุดวงตาเห็นธรรม เพราะนั้นเนี่ยแค่ได้ยินได้ฟังกันนั้นว่ามันมีจิตใจจดจ่อมีสมาธิอยู่แล้วและแสวงหาตัวปัญญานิดเดียวเขี่ยนิดเดียวเนี่ยได้บรรลุคุณธรรมทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญญาเนี่ยที่ว่าฟังอย่างเดียวแล้วรู้แจ้งเนี่ยฟังอย่างเดียวมันรู้แจ้งไม่ได้ฟังแล้วจะเราจะต้องมีพื้นฐานอยู่ด้วย นะตั้งแต่อดีตมาเพียเคลียเคลียนิดเดียวมันก็รู้แจ้งเลยแต่คนที่ไม่พื้นฐานในอดีตไม่ดีเนี่ยก็ต้องทำให้มากๆหน่อยมันก็ไม่ใช่จะฟังครั้งเดียวจะบรรลุเลย ขนาดพระราหุลเนี่ย มาบวช โอ้อยู่ตั้งหลายปีก็จะบรรลุพระอานนท์เนี่ยพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วถึงจะได้ ก่อนสังคายนาถึงจะได้บรรลุเนี่ยขนาดอยู่คอยดูแลปฏิบัติพระพุทธเจ้าแท้ๆเพราะว่ากะลิยังจะไปโดดเขาตายมันตั้งถึงการถึงเวลาด้วย เพราะนั้นการฟังธรรมอย่างเดียวก็เข้าใจรู้แจ้งได้โดยไม่ต้องปฏิบัติธรรมไม่จริงต้องปฏิบัติธรรมการปฏิบัติการปฏิบัติเนี่ยบางทีเรา เราอาจจะยังไม่รู้ไม่รู้หนทางเราทำตามกันมาตลอดแต่ยังไม่ใช่ทางออก แต่ ต่อต่อมาเมื่อศาสดาคือผู้นำเนี่ย ได้พบ นะทางออกจากทุกข์เมื่อไรก็คือมาบรรลุเป็นสัมมาสัมโพธิญาณปุ๊บแล้วก็พอบรรลุปุ๊บก็เอาสิ่งเหล่านั้นนะมาเขี่ยในตาของคนที่มีบารมีร่วมกัน ให้หลุดออกมาเนี่ย เพราะนั้นเขี่ยกันได้ง่าย นะที่ว่าฟังธรรมอย่างเดียวแล้วรู้แจ้งได้โดยไม่ต้องปฏิบัติธรรมเนี่ยความจริงมันปฏิบัติอยู่ภายในอยู่แล้ว ศีลเนี่ยมันมีหลายระบบ ก็แปลว่าปกติสมาธิ นะก็มีสมาธิหลายแบบทั้งสมาธิภายนอกตัว ศาสนาอื่นก็ตามหรือคนที่ไม่มีศาสนาเขาก็มีความเชื่อของเขาอย่างหนึ่ง นะ แล้วก็สมาธิอยู่ภายในตัวอย่างพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าเรามีบารมีตามพระพุทธเจ้ามาอยู่แล้วเนี่ยเพียงพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราบารมีเต็มแล้วเนี่ยพระเจ้ามาเขี่ยปุ๊บหลุดทันทีจากทุกข์นะ พอบารมีมันยิ่งมากมากเข้ามันก็ยิ่งทุกข์ ก็เนี่ยเรื่องมันโดยไม่ต้องปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องปฏิบัตินะจะปฏิบัติน้อยปฏิบัติมากก็ มันเป็นอินทรีย์ที่แก่ไอ้แก่ไอ้ที่สั่งสมก่อตัวกันขึ้นมานะ ไอ้พวกปัญญาทางภายนอกเนี่ยบางที นะเราเรียนรู้ได้วิศวกรรมการเกษตรการค้าอะไรเนี่ยจนกระทั่งเข้ามาปัญญาในตัว ขนาดหมอเนี่ยก็มาศึกษาเรื่องกายภาพของมนุษย์มีอะไรบ้างอะไรแต่มีอะไรศึกษาถึงถึงเหตุถึงผล แต่ในเรื่องของพุทธศาสนาสอนเน้นไปเรื่องทำจิตใจให้หนัก ให้ยิ่งให้อย่างยิ่ง เพื่อจะได้ชำระกิเลสตัดอุปทาน ในจิตเนี่ยความจริงก็ตัดไอ้ตัวปัญญาก็คือตัดอุปทานในรูปนามนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่ ที่มันแตกต่างจากเจโตวิมุตติก็คือว่าไอ้เจโตวิมุตติวิมุตติด้วยสมาธิ จะไปนิพพานต้องยกจิตให้เห็นพระไตรลักษณ์ แต่ปัญญาวิมุตติเนี่ยเอาพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ จะไปนิพพานจะไปถึงนิพพาน แล้วก็ให้ถึงที่สุดสำเร็จพระอรหันต์ต้องอำนาจเจโตต้องถึงเหมือนกัน อาจจะถึงชั่วแวบหนึ่งแต่หนักไปทางปัญญาส่วนเจโตเนี่ย อาจจะมีปัญญา นะชั่วขณะ แล้วก็สำเร็จเพราะฉะนั้นจึงเน้น ในสิ่งที่แจ้งไปทางเจโตแจ้งทางปัญญาหรืออุภโตภาคกึ่งกึ่งกลางๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะมาถึงจุดนี้จะต้องมีศีลคือความเป็นปกติถ้าเราดูลมหายใจต้องดูให้เป็นปกติดูความรู้สึกที่ลมกระทบ เป็นปกติ นะให้ชัดก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆการที่จะชัดเรื่อยๆเราดูแบบสบายๆแล้วจนกระทั่งอารมณ์สงบแล้วเราดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะชัดเจนเอง แต่ถ้าเราจะรีบเร่งก็คือบีบให้ชัดดูให้ชัดในชัดเดี๋ยวมันก็จะเครียด แต่ถ้าเข้าปฏิบัติเข้าถึงจิตแล้วแล้วจนกระทั่งสั่งสมพลังจิตมากๆเข้าแล้วพอเราปล่อยสติออกไปภายนอกไปทำงานเนี่ยพอกลับเข้ามาเราอาจจะดูจิตเลยก็ได้ดูจิตประคองจิตสำรวมจิต จนกระทั่งจิตนิ่งๆจนกระทั่งได้อารมณ์ได้อารมณ์แล้วเราประคองแล้วก็เราทรงตัวงั้นพลังจิตที่ มีมากเนี่ยจะดูดเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วทำให้ได้อารมณ์ละเอียดได้เร็วดับอารมณ์ได้เร็ว นะ จะเข้าใจหรือเปล่าเลยนะว่ามีสอนธรรมแบบปัญญาวิมุตติคือฟังธรรมอย่างเดียวแล้วก็เข้าใจรู้แจ้ง เข้าใจในคำพูดก็โดยปริยัติแต่ยังไม่ทันจะรู้แจ้งหรอกที่รู้แจ้งจะต้องน้อมเข้ามาไว้ในตนเอามาปฏิบัติที่ตนเขาเรียกสันทิฏฐิโกสันทิฏฐิโก บรรลุเอแล้วเห็นเองอากาลิโกไม่เรียกกาเลยว่าเอหิปติโกพึงเรียกผู้อื่นมาดูเถิดโอปนยิโกพึงน้อมเข้าไปในตนเห็นไหมล่ะ พอให้มีโอปนยิโกเพราะนั้นพอเรามีสติอยู่ภายในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยเราก็ฟังธรรม เอาสติมาอยู่ที่หู นะแล้วก็เข้าสู่จิตหรือเอาสติอยู่ที่จิตเลยแล้วก็เสียงเข้าหูเราก็ดำเนินเรารอฟังธรรมที่จิตของเรา อันนั้นจะได้บรรลุได้เร็ว นะจะเรียกว่าปฏิบัติธรรมหรือไม่ปฏิบัติธรรมก็คือการที่กำลังฟังอยู่มีสติสมาธินี่เรียกกับการปฏิบัติแล้วล่ะ แต่เจโตนี่มันหนักไปทางเจทางเจโตอย่างเดียวคนที่มีนิสัยแบบภาวนาพุทโธมาก่อนสัมมาอรหังมาก่อนอะไรเนี่ย นะกสิณมาก่อนเนี่ยมันหนักไปทางจิต นะหนักไปทางเข้าสู่อัปปนาสมาธิแล้วก็ค่อยวิมุตติทีหลัง